จะเน้นตัวที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ แต่จริงๆในช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าตอนนี้ทาง SME Bank เนี่ยเรามีสินเชื่ออะไรบ้างนะครับ เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับทราบไว้นะครับ ทีนี้ ในระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวก็คือไม่ทราบว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จัก SME Bank ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับ
ท่านมงคลลีลาธรรมเนี่ยได้มาบรรยายให้พวกเราทุกภาคแล้วก็มีตัวแทนมาเป็นเวลา 12 ปีเต็มแล้วครับ
ครับโอเค
และหลายคนก็เป็น
ก็
ลูกน้องลูกค้าของท่าน
ลูกค้าแล้วนะครับโอเคครับก็ยินดีนะครับที่
ครับ
ทางสมาคมเนี่ยหลาย ๆ ท่านก็เป็นลูกค้าของทาง SME D Bank แล้วนะครับ ก็ จริงๆเรามีโครงการสินเชื่ออยู่หลายโครงการนะครับ แต่ว่าวันนี้ตัวที่ออกใหม่มาเนี่ยมันจะเป็นสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งร้านอาหารเนี่ย ก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราใช้โครงการชื่อว่า SME Restart นะครับ ตัวนี้ เป็นโครงการที่ออกมาเพิ่งจะออกมาใหม่เดือนนี้นะครับ ก็ออกมาเพื่อผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับ วงเงินรวมเนี่ยเราจัดวงเงินตรงนี้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 2,000 ล้านนะครับ แล้วก็ โครงการนี้มีลักษณะพิเศษก็คือว่า เนื่องจากว่าเราทางธนาคารเนี่ยเราเข้าใจธุรกิจที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวหรือว่าร้านอาหารนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับผลกระทบจากเรื่องของ โควิดนะครับ ก็ทำให้ยอดขายหรือว่าอะไรเนี่ยมันในช่วงปี 2 ปีนี้มันก็ drop ลงนะครับ ทีนี้ หลักเกณฑ์พิจารณาในช่วงนี้เราก็จะมีการผ่อนปลนที่ว่า จะดูเรื่องของรายได้นะครับ ในปี อาจจะปี 62 63อะไรเงี้ยก่อนที่เราจะได้รับผลกระทบ มาก่อนว่าในธุรกิจตรงนี้เรา ประกอบการมาแล้วเดิมเนี่ยเราเป็นยังไงร้านเราเป็นยังไงนะครับ วันนี้มัน drop ลงแล้วเรามีโอกาสที่จะกลับไปขายได้เหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้วันนี้ถือว่าเรามา เล่าให้ฟังแล้วกันว่า เรามีโครงการที่จะสนับสนุนช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ ทีนี้การตัดสินใจว่าท่านอยากจะกู้หรือไม่กู้เนี่ย อันนี้แต่ละท่านเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาเอาเพราะว่าโอกาสหรือว่า ช่องทางของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะ ไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มอธิบายโครงการเลยนะครับ โครงการตัวนี้ใช้ชื่อโครงการ SME Restart นะครับ วงเงินรวมเนี่ยใช้ทั่วประเทศเนี่ยทั้งหมด 2,000 ล้าน โครงการนี้เป็นโครงการที่ธนาคาร เป็นผู้ดำเนินการเองนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเงินของธนาคารเองนะครับ แล้วก็ วันนี้จะกู้หรือไม่กู้เนี่ยท่านมีโอกาสตัดสินใจได้ถึง 31 มีนานะครับ 2566 ก็คือปีหน้านะครับระยะเวลาตรงนี้โครงการนี้ปีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเนื่องจากว่าวงเงินตัวนี้เราใช้ทั้งธุรกิจท่องเที่ยวอื่นๆ แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว หรือว่ารวมทั้งร้านอาหารด้วยเนี่ยทีนี้ ถ้าวงเงินมันเต็มก่อนนะครับ ก็จะปิดโครงการก่อนนะครับ ทีนี้คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติก็คือโครงการนี้ใช้ได้ก็คือเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวหรือว่า supply chain ไม่ว่าจะเป็นค้าขายส่งให้ วัตถุดิบให้ร้านค้าหรือโรงแรม หรือส่งวัตถุดิบให้ร้านอาหารก็กู้ได้นะครับ แล้วก็ ตัวร้านอาหารนะครับ ก็กู้ได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ ครับทีนี้ข้อถัดไปนะครับ เนื่องจากว่า โครงการนี้ จะเน้นเรื่องของ การทำธุรกิจที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยว่ามีคุณสมบัติข้อหนึ่งว่าท่านจะต้องดำเนินการประกอบธุรกิจวันนี้ไม่น้อยกว่า3 ปีนะครับ ก็คืออย่างน้อยนะ3 ปี นะครับครับก็คือจะดูจากเรื่องของการจดทะเบียน บุคคลธรรมดาก็กู้ได้ครับ นิติบุคคลก็กู้ได้นะครับ คุณสมบัติ ข้อถัดไปก็คือ วันที่ท่านยื่นกู้เนี่ยท่านจะต้องไม่เป็น NPL ก็คือ ถ้าเคยเป็นหนี้ที่ไหนเนี่ยท่านไปคุยแล้วไปปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะกู้ได้แต่ถ้าวันนี้ ท่านค้างเกิน3 เดือนนะครับเขาเรียกว่าเป็น NPL ท่านจะกู้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องไปปรับเงื่อนไขการผ่อนชำระกับธนาคารเดิมก่อนนะครับ ถ้าเป็น NPL อยู่นะครับ แล้วก็ กรณีที่ มีเป็นลูกค้าเดิมของ SME Bank นะครับ ก็คือวันที่ยื่นกู้ก็คือไม่มีภาระหนี้ค้างชำระนะครับ ก็คือ ไม่มีภาระหนี้ค้างชำระนะครับ กรณีที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ แล้ววันนี้กู้ก็ต้องไม่มีค้างชำระเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าท่านปรับโครงสร้างหนี้แล้วครบ 12 เดือนเนี่ยท่านก็จะกู้ได้นะครับ
มีแอปให้ลงทะเบียนหรือว่ามีกระดาษมาลงทะเบียนไหมครับหรือไง
เดี๋ยว นี่ ของ น้องมีตัวเอกสารมาแจกไหมวันนี้มีครับ
มีนะครับเอามาแจกเลยครับเพราะว่า
มีครับ ครับ
จะได้ไม่เสียเวลาครับขอให้น้องๆมาแจกเลยครับ
ครับครับได้ครับ
เอาเอกสารไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเลือกตั้งกรรมการต่อ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ต้องพาไปทัวร์สวนสัตว์ทั้งหมดไม่งั้นนายว่าผมครับ
ครับ ครับครับ นะครับ ข้อถัดไปก็คือเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลนะครับ ที่กู้ได้นะครับ กรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์หรือทะเบียนการค้านะครับ แล้วก็ หรือว่าได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ วัตถุประสงค์การกู้นะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าโอกาสหรือว่าช่องทางของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมองโอกาสไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเรื่องของวัตถุประสงค์เนี่ยที่หลากหลายในการกู้ในโครงการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกู้ไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับ กู้ไปลงทุนนะครับ ปรับปรุงหรือว่า ไปขยายกิจการนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นพิเศษเฉพาะโครงการนี้ก็คือ กู้ไปเป็นเงินสำรองสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจนะครับ ตรงนี้ก็กู้ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ทีนี้วงเงินที่กู้ได้แต่ละของประเภทหรือนิติบุคคลนะครับ ก็คือกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยจะได้วงเงินสูงสุดไม่เกิน1 ล้านบาทนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับ กับนิติบุคคลเนี่ยกู้ได้สูงสุด5 ล้านนะครับ แล้วก็ลักษณะสินเชื่อก็จะเป็นลักษณะเป็นเงินกู้ระยะยาวเป็น term loan นะครับ ระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยสูงสุดได้10 ปีนะครับ ผ่อนยาวนิดนึงนะครับ โครงการของเรานะครับ แล้วก็กรณีที่ท่านมีความจำเป็นเนี่ยท่านขอผ่อนชำระ เงินต้นได้นะครับชำระเฉพาะดอกได้เนี่ยสูงสุดได้24 เดือนนะครับ แล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีอยู่3อัตรานะครับ ขึ้นอยู่ว่ากับประเภทของหลักประกันที่ท่านใช้นะครับ โครงการนี้เนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องมีหลักประกันก็สามารถจะกู้ได้นะครับ โดยให้เขาเรียกว่าบสย.เป็นผู้ค้ำประกันนะครับบสย.ก็คือบริษัทประกันสินเชื่อขนาดย่อมนะครับ ตัวนี้เขามารับค้ำประกันให้เรา แล้วก็เขาคิดค่าธรรมเนียมเรานะครับ ตรงนี้ นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยอย่างที่ผม อธิบายไปนะครับ ก็จะมี3ประเภทนะครับ ประเภทที่1ก็คือท่านใช้บสย.ค้ำประกันอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์นะครับ ประเภทที่2ก็คือ ท่านใช้บสย.ร่วมกับหลักประกันนะครับ กรณีที่หลักประกันถ้าไม่พอท่านก็เติมด้วยบสย.นะครับ ได้นะครับ แล้วก็กรณีที่3ก็คือกรณีที่เป็นเรื่องของใช้หลักประกันอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้บสย.นะครับ ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยมันจะแตกต่างกัน กรณีที่ใช้หลักประกันกู้เนี่ยดอกเบี้ยจะต่ำที่สุดนะครับ ก็คือ ปีแรกนะครับ ก็คิดที่อัตราดอกเบี้ย MLR ลบ 1.25 นะครับ ประมาณ 5.5 ต่อปีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ MLR เรา 6.75 นะครับ ใน 2 ปีแรกนะครับ แล้วก็ปีที่ 3 เป็นต้นไปก็ MLR บวก 1.25 นะครับ กรณีที่ใช้หลักประกันนะครับ อันนี้ตัวนี้จะต่ำสุดนะครับ ก็คือ 5.5 นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ ใช้หลักประกัน ทีนี้หลักประกันไม่พอก็อาจจะใช้บสย.ส่วนหนึ่งเติมเข้าไปนะครับ ก็ ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ MLR ลบ 0.5 นะครับ ก็ประมาณ 6.25% นะครับใน 2 ปีแรกนะครับ แล้วก็ปีที่ 3 ก็เป็น MLR บวก 2 นะครับ กรณีที่ท่านไม่มีหลักประกันนะครับ ท่านอยากจะกู้แต่ท่านไม่มีหลักประกัน ท่านใช้บสย.ค้ำประกันอย่างเดียวเนี่ย ก็อัตราดอกเบี้ยก็อยู่ MLR บวก 0.25 นะครับ ก็ประมาณ 7% นะครับ 7% ต่อปีนะครับ ปีที่ 3 ถึง 10 อ่ะก็ MLR บวก 2.75 นะครับ กรณีที่ไม่มีหลักประกันก็ใช้ตัวบสย.ค้ำนะครับ ถัดไปเลยครับน้อง โอเคนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับก็สรุปให้ฟังว่าโครงการนี้มีจุดเด่นยังไงก็คือเรื่องของ ท่านไม่ต้องมีหลักทรัพย์นะครับท่านก็สามารถที่จะกู้ได้นะครับโดยใช้บสย.ค้ำประกันหรือว่าถ้าท่านมีหลักทรัพย์ท่านก็ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับตรงนี้ดอกเบี้ยก็จะลดลงไปนะครับก็จะถูกกว่านะครับแล้วก็ โครงการนี้เป็นโครงการพิเศษเฉพาะที่ว่าโดยปกติเนี่ย การให้สินเชื่อของเราเนี่ยเรื่องของการสำรองค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะไม่มีนะครับก็จะมีในโครงการนี้ที่เราออกโครงการพิเศษมาให้เพื่อกรณีที่ท่านมีภาระต้องจ่ายลูกน้องรายได้ช่วงนี้มันยังไม่ดีนะครับก็กู้ไปเพื่อเป็น สำรองค่าใช้จ่ายได้นะครับสูงสุดเราคิดให้6 ถึง 12 เดือนเลยนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็โครงการนี้ก็ ส่วนใหญ่ช่วงนี้เราออกมาโครงการเนี่ยเราต้องการช่วยเหลือทางผู้ประกอบการแล้วก็ เดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยเราออกโครงการเนี่ยจะให้ผ่อนประมาณสัก7 ปีนะครับแต่ว่า หลังๆเนี่ยเราออกโครงการมาเนี่ยเราจะให้ผ่อนนานนะครับเพื่อลดภาระยอดผ่อนของท่านนะครับในการผ่อนชำระก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง10 ปีนะครับ ในส่วนของตัวนี้เป็นตัวที่คิดว่าเหมาะกับทางผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจร้านอาหารและแต่ทีเนี้ยเรายังมีโครงการอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ ตัวที่1ก็คือสินเชื่อฟื้นฟูนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าซอฟท์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับถ้าท่านเป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วเนี่ย นะครับท่านสามารถที่จะกู้ตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับดอกเบี้ย2 ปีแรก 2% เองนะครับถูกนะครับก็ค่อนข้างถูกกว่าตัวที่นำเสนอไปแต่ว่า ท่านจะต้องเป็นลูกค้าของเดิมของทาง SME Bank แล้วนะครับแล้วก็กรณีที่ลูกค้าใหม่ก็คือท่านยังไม่เคยกู้แบงก์ไหนเลยนะครับ ถ้าท่านเคยกู้แบงก์ไหนเนี่ยท่านต้องติดต่อไปที่แบงก์นั้นไปกู้กับแบงก์นั้นนะครับแต่ถ้าท่านไม่เคยเป็นลูกค้าที่ไหนเลยยังไม่เคยกู้ที่ไหนเลยเนี่ยท่านมากู้ที่ SME Bank ได้ถือว่าเป็นลูกค้าใหม่นะครับตรงนี้ก็ดอกเบี้ย 2% เท่ากันในช่วง2 ปีแรกนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็เมื่อกี้ผมนำเสนอไปแล้วตัว SME Restart นะครับดอกเบี้ยต่ำสุดก็คือ 5.5% นะครับแล้วก็เรามีที่เหลือจะเป็นสินเชื่อที่ต้องใช้หลักประกันนะครับสินเชื่อ SME D Plus ตัวนี้สำหรับ Refinance นะครับ Refinance ตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ปีแรกอยู่ที่ 4.5% นะครับ เริ่มต้นที่ 4.5% นะครับแล้วก็ SME D เพื่อการลงทุนนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 5.5% นะครับ แล้วก็ตัวที่3ก็คือ SME D เสริมสภาพคล่องนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 6% นะครับตัวพวกนี้ท่านกู้เนี่ยท่านจะต้องใช้หลักประกันนะครับทีนี้ กรณีที่เป็นลูกค้าเดิมเนี่ยตอนนี้วงเงินสูงสุดที่กู้ได้ก็คือ50 ล้านนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับยังไม่เคยเป็นเนี่ยจะกู้3ตัวเมื่อสักครู่นี้ท่านจะกู้ได้สูงสุด15 ล้านก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอนาคตถัดไปก็คือขยายเป็น50 ล้านในอนาคตนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสินเชื่อที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าท่านจะต้อง มีลูกหนี้การค้าที่มีฐานะมั่นคง หรือว่าเป็นหน่วยงานราชการหรือว่า เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เขาเรียกสินเชื่อ factoring ก็จะมีอยู่3โครงการนะครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะไม่ได้ตรงโดยตรงกับธุรกิจร้านอาหารนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าไม่เข้าข่ายสินเชื่ออะไรเลยเนี่ย ก็สามารถที่จะกู้เขาเรียกเป็นสินเชื่อทั่วไปของธนาคารได้นะครับ เราก็มี สินเชื่อทั่วไปอยู่แล้วที่ถ้าท่านมีหลักประกันก็มายื่นกู้ได้โดยปกตินะครับ ทีนี้ตัวสินเชื่อทั่วไปเนี่ยดอกเบี้ยมันอาจจะ ไม่ได้ระบุมาในโครงการก็ไปทำการประเมินความเสี่ยงเอานะครับ แล้วก็เราก็จะคิดดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของธุรกิจนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสินเชื่ออื่นๆอ่ะมันจะมีดอกเบี้ยที่ระบุมาในโครงการแล้วนะครับ ก็ในเบื้องต้น ในส่วนของการแนะนำหรือการนำเสนอสินเชื่อผม มีคำแนะนำประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าท่านผู้ประกอบการหรือท่านใดมีคำถามก็สอบถามได้นะครับ
จดกระดาษมาเลยครับ มีท่านใดสงสัยสอบถามเพราะเดี๋ยว เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งนายกสมาคมและคณะกรรมการ แล้วก็ต้องขอบคุณ ท่านไพโรจน์มัธยมนะครับ ที่ได้มาบรรยาย เรื่องของ SME เป็น ด่านสุดท้ายที่เราไม่มีทางไปแล้วเราก็ต้องพึ่งท่าน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยที่เขาจัดรวมที่ชลบุรีนะครับ ก็คือกระทรวงพาณิชย์เป็นแม่งาน เชิญกรุงไทยมาออมสินมา แล้วก็ธกสมา แล้วก็บสยบยสมา
บสยมั้งครับ
บสยมาแล้วก็
ครับ
SME มาเพื่อให้พี่น้องกู้ในระดับอัตราดอกเบี้ย 3% ถ้าท่านไปกู้เองก็7 6 7 8 ตอนนี้ภาษีดอกเบี้ยกำลังขาขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรก็ตามใบนั้นอ่ะ มันมีเลขเบอร์โทรอยู่เห็นเปล่า ท่านโทรเข้าไปเบอร์ทางมุมซ้ายอ่ะท่านเปิดดูอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ขออนุญาตกรอกเอกสารแล้วคืนให้อาจารย์เสน่ห์ผมจะรวบรวมส่งไปให้พี่น้องๆณัฐสุดาและน้องอมิตา ถ้าไม่มีผมขอเชิญพี่พิชัยครับเดี๋ยวได้มอบกระเช้าพี่แขกครับ แล้วก็ถุงผ้าอีก2ถุงนี้ให้น้องๆด้วย อ้าวไปใส่อยู่พี่หนอมไปตามดิ พี่ชัย น้องพี่สุพจน์ออกมาช่วยกันโกเทียนออกมา ถืออีก2กระเช้ามานั้นเดี๋ยวให้น้องผู้หญิง2คนอมิตากับน้องณัฐสุดาเอามาเลย2กระเช้านะ แล้วก็ถุงผ้าเดี๋ยวกำลังมาอยู่ ถุงเสื้ออยู่ใต้นี้พี่หนอมเอาอยู่นี่พี่หนอมไปมอบ มอบให้พี่น้องไปโรด ไปต่อไอ้นั้นเดี๋ยวของให้ผู้หญิงนะ2คนนั้นของผู้หญิง ของผู้หญิง2คนที่เรียนนะ มอบให้น้องผู้หญิงเดี๋ยวรอแป๊บนึงอันนี้มอบให้พี่ไพโรจน์